รีโนเวทค่ะ วันนี้ปรุงดินเติมดินให้กระถางต้นบอนดำสตูลของมาดามค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าดินมันพร่องลงไปแล้วก็เติมดินใบก้ามปู เติมปุ๋ยออสโมคอสให้เขานะคะ เติมขี้แพะให้เขาพอดีมีขี้แพะค่ะทุกคน ถ้าไม่มีขี้แพะก็ใช้ขี้วัวแหละนะคะ ก็มีทั้งต้นเล็กต้นน้อย ต้นเบบีที่เกิดจากบอนเกิดจากเมล็ดต้นแก้วหน้าม้าโบราณหลายกระถางเหมือนกันนะ แล้วก็พญาจงอางค่ะทุกคนพญาจงอาง <laughs> เสร็จภารกิจแล้ว เสร็จภารกิจแล้ว พักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ค่อยเก็บ ยังจะไม่เอาออกไปอยู่นอก ข้างนอกนะคะ เพราะเขาจะช้ำเนาะ เพราะมีการขยับกระถาง อัพไซส์กระถางบ้าง ก็อาจจะมีปัญหาต้องให้เขาแข็งแรงก่อนค่ะ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้แล้วมาดามจะพาออกไปอยู่ใต้ต้นไม้ ด้านหน้าบ้านนะคะ เขาจะได้โตไวๆ ว่ากลุ่มนี้นี่คืออยู่ใต้ร่มใต้หลังคาทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่